หนูอยากจะบอกว่า คนที่แบบยังไหวแล้วคนที่สู้เป็นคนที่รุ่นแสดงรุ่นเก่าแล้วแบบยังไหวอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งพูดว่าตายตาหลับให้ออกมาช่วยสู้ด้วยกันก่อนค่ะ
เออ
อย่าเพิ่งพูดว่าตายตาหลับใช่
งานยังไม่จบงานยังไม่จบเออ
อืม
มันยังไม่จบ คือออกมาช่วยกันก่อน อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งหวังแบบนั้นให้มันต้องแบบร่วมแรงร่วมใจกันออกมาค่ะ
อืม
อืม อืม
แล้วก็ คนที่บอกว่าแบบ เด็กรุ่นใหม่เนี่ย แบบไม่มีอะไรติดพันอย่างเช่นแบบคนรุ่นเอิ่มรุ่นก่อนอ่ะ มีแบบมีสามีภรรยาลูกที่ต้องดูแลแบบเนี้ย
อืม
อืมอืม
หนูก็อยากจะพูดว่าเด็กรุ่นนี้อ่ะ เขาก็มีพ่อแม่ที่เขารัก หรือไม่ถ้าไม่มีก็แบบมีเพื่อน มีญาติพี่น้อง มีคนที่เขารักเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
ทุกรุ่นก็ต่างมีคนที่แบบเป็นห่วงมีคนที่รักอ่ะ
อืม
มันก็แบบเหมือนกันทุกรุ่นนั่นแหละที่เราโดนกดขี่แล้วก็โดนกดขี่เหมือนกันทุกรุ่น
อืม
เราก็แบบ ควรออกถ้าออกมาได้ก็ควรออกมาได้ออกมากันนะคะ
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่แบบฝากความหวังไว้กับ
มีอะไรจะเสียกันทุกคนนั่นแหละอยู่ที่ว่าคุณ
รุ่นใดรุ่นหนึ่ง
คุณพร้อมจะเปลี่ยนมันหรือเปล่าเออ
ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วหนูก็อยากจะบอกว่ารุ่นก่อนๆอ่ะเขาก็แบบทำเต็มที่ limit ในแบบของเขาแล้ว
อืม
ที่แบบเขาทำได้ขนาดนั้นก็แบบถือว่าสุดยอดแล้วที่เขาออกมาทำกัน
อืม
เออ
ครับ
ประมาณนั้น
อื
ค่ะ
อืม
มมีอะไรจะย้ำไหม
ขายของ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูที่หนูคิดนะคือแบบไอ้หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ ยิ่งใช้ไปอ่ะมันจะยิ่งกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาจากที่แบบไม่เคยใช้อ่ะ แล้วพอมันใช้มาเยอะๆอ่ะมันจะกลายเป็นปกติ
อืม
แล้วคนก็จะแบบ เริ่มจะแบบไม่นั่นไม่ไม่แคร์เท่าไหร่อะค่ะ ที่หนูคิด
อืม อืม
อืม
ก็
และในอนาคตหนูคิดว่าเพดานจะแบบไม่มีด้วยซ้ำ
อ
เอือนะ
ม
จะ
ก็ก็เป็นไปได้ <laughs> เป็นไปได้มีความเป็นไปได้สูง
เป็นไปได้เป็นไปได้ก็ก็ ดูจากเหตุการณ์วันเนี้ยมีความเป็นไปได้สูงอืม
เออเออ
ค่ะ
อืม อืม
ก็ขอให้แบบออกมากันทุกรุ่น อย่าคาดหวังกับรุ่นใดรุ่นหนึ่ง เพราะว่าทุกคนต่างก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ทุกคนก็แบบมีอะไรจะเสียเหมือนกันหมด
อืม
ทุกคนต่างก็มีแบบภาระหน้าที่หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ต่างกัน แต่มันก็สุดท้ายคือผลกระทบเนี่ย มันลงที่ประชาชนทุกคน
อืม
อืม
ก็ให้ออกมากัน ถ้าสามารถออกมาได้ก็ช่วยออกมากันมาขับเคลื่อนด้วยกันค่ะ อย่าฝากความหวังไว้ที่รุ่นพวกหนูเพียงอย่างเดียวค่ะ
อืม อืม
ที่หนูอยากฝากถึง
อืมโอเค
สุนทรพจน์
แต่ตัวหนูแต่ตัวพวกหนูหนูก็จะทำให้เต็มที่
อ่า
อืม
ครับผม
มีอะไรจะฝากถึงพวก
แล้วก็
กลุ่มพี่ๆที่เขาออก
ค่ะฝากถึง
เออให้กำลังใจเออที่เขามาเป็นแบบอย่างมาเป็นมายกเพดานให้เราเนี่ยเออมีอะไรจะฝากพูดถึงเขา
มานี่มาให้กำลังใจ เออ
ค่ะ ก็พี่ๆเขาก็แบบสุดยอดมากขอบคุณมากค่ะ ที่ออกมาพูด เพราะว่าพี่พวกพี่เขากล้ามากต้องยอมรับตรงนี้ เพราะว่าแบบมันต้องมันก็มีพี่พี่เขาเป็นแบบเหมือนชนวนเริ่มต้นด้วยอะค่ะที่แบบกล้าพูดสู่สาธารณชนกล้าพูดโดยการเปิดหน้าตรงๆตรง
อืม
อืม
นั้นเลย
อืม พูดจุดไม่ขีดก้านแรกเออ
อ่า
อืมใช่
ครับผม
ก็รอดูต่อไป